โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสจัดโครงการรักป่ารักน้ำบวชป่าปลูกต้นไม้ที่ป่าต้นน้ำบ้านห้วยหินฝนค่ะ ที่ป่าต้นน้ำบ้านห้วยหินฝน ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการรักป่ารักน้ำที่จัดขึ้นโดยโรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสโดยมีนายปรีชาฝ่ายคำตารองผู้อำนวยการคณะกรรมการจัดโครงการรักป่ารักน้ำเป็นผู้กล่าวรายงานและได้รับเกียรติจากหลายภาคส่วนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้อาทิเทศบาลนครแม่สอดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่ปะวัดโพธิคุณหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สิบสี่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบสามสถานีเพาะพันธุ์กล้าไม้แม่สอดศูนย์บริการบริษัทอิซูซุตากฮกอันตึงสาขาแม่สอดบริษัทโตโยต้าเมืองตากจำกัดตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดตากแม่สอดวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดธนาคารกรุงไทยสาขาแม่สอดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแม่สอดโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดเครือข่ายผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสเริ่มด้วยพิธีสงฆ์จากวัดโพธิคุณห้ารูปเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นประธานเปิดโครงการกราบไหว้เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาป่าต้นน้ำบ้านห้วยหินฝนและร่วมกันบวชป่าปลูกต้นไม้ตามลำดับ ปัจจุบันสภาวะโลกร้อนเกิดจากการที่มีแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศมากเกินไปแก๊สเรือนกระจกตัวหนึ่งที่สำคัญได้แก่คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงเพื่อใช้งานมนุษย์เองก็เป็นผู้ปล่อยแก๊สนี้ออกมาเป็นจำนวนมากเพื่อนำพลังงานมาใช้ยิ่งเราใช้พลังงานมากเท่าใดก็ยิ่งได้แก๊สเรือนกระจกออกมามากขึ้นเป็นเงาตามตัวหากเราพิจารณาอัตราการใช้พลังงานในช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาจะพบว่าสอดคล้องกับการเพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศเป็นอย่างดีและไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงในระยะเวลาอันใกล้นี้การใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาดโดยใช้ให้น้อยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนานและก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมสูงสุดโดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนาน และก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดรวมทั้งต้องมีการกระจายการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างทั่วถึงอย่างไรก็ตามในสภาพปัจจุบันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงมีความหมายรวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้วยโรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสจึงได้จัดโครงการรักป่ารักน้ำขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนเห็นความสำคัญของป่าน้ำและทรัพยากรธรรมชาติเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ตลอดจนร่วมมือกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเครือข่ายเยาวชนต่อไป และเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลาย จนเสื่อมโทรมให้คนสู่สภาพป่าที่สมบูรณ์ดังเดิม ให้มีทั้งป่าไม้ธรรมชาติ และไม้ป่าใช้สอย